เอาละกลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ พบกับผมนะฮะหมีภูอีกเช่นเคยนะฮะ แล้ววันนี้ครับผมเราจะมารีวิว DX Kabuto Zector นั่นเองนะฮะ ซึ่งเวอร์ชันนี้นะฮะเป็นเวอร์ชันแรก ๆ เลยนะฮะที่ออกมาเมื่อปี สองพันหก นั่นเองนะครับ โอเค ก็ดูจากสภาพก็น่าจะรู้เนาะดูจากหน้ากล่องนี่โหค่อนข้างเก่ากึกเลยนะฮะนะ แล้วก็ดูจากสภาพนะฮะมีความเยินแปลกๆนะฮะก็เพราะว่าผ่านอุปสรรคมากมายนะฮะทำให้เรารู้ว่าผมเนี่ยเป็นคนรักษาของมากๆเลยนะฮะโอเค แล้วเรามาดูด้านข้างกันก็น่าจะรู้นะฮะว่าโอ้โหเยินขนาดนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นคู่มือนะฮะด้านหลังด้านหลังอันนี้ก็จะเป็นร่าง Mask Form แล้วก็นี่จะเป็นร่าง Rider Form แล้วก็จะมีลูกเล่นอย่างนึงก็คือ Rider Kick นะฮะที่โคตรเท่นะฮะโอเค เดี๋ยวเรามาลองดูด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะฮะโอ้โหไม่อยากให้ดูด้านนี้เลย <laughs> ดูไม่สวยนะฮะโอเคและนี่คือตัว DX Kabuto Zector นั่นเองนะฮะลองมาเปิดดูก่อนเลย อึ๊บ อ่าสภาพของเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ แต่ทว่าเราจะไม่ได้มารีวิวเจ้าตัวนี้กัน เราจะใช้เวอร์ชั่นนี้ อึ๊บ อ่าเป็น ซี เอส เอ็ม Kabuto Zector งานจีนนะฮะหรือ bootleg นั่นเองครับสาเหตุที่ผมไม่ได้นำมารีวิวนะฮะเพราะว่า เนี่ยครับ ตัว DX ของผมเนี่ยมันพังไปเรียบร้อยแล้วครับผมเพราะว่าเก็บไว้ไว้นานนะเนาะก็อาจจะมีเก่าตามกาลเวลาแล้วก็ดูสภาพนะฮะก็ค่อนข้างเห็นได้ชัดว่ามัน อ่ามันพังมานิดนึงแล้วนะครับผมอันนี้คลิปสมัยก่อนมีเคยรีวิวไว้ด้วยนะเป็นคลิปเล็กๆเป็น short นั่นเองนะฮะสมัยก่อนทำ โอเค ก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะฮะว่าตัว DX เนี่ยไม่สามารถมารีวิวได้จริงๆแต่ว่าเจ้าตัว bootleg ตัวนี้มีเวอร์ชั่นหนึ่งคล้ายๆกับ DX อยู่ผมก็ขออนุญาตนำมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูเลยนะเพราะว่าตัวลูกเล่นของ bootleg เนี่ยมีลูกเล่นที่เยอะมากจนผมอาจจะตัดคลิปได้ไม่หมดก็เลยขอนำอ่าโหมดเวอร์ชันแรกเนี่ยมารีวิวให้ทุกคนดูในคลิปนี้กันเลยนะฮะก็เป็นฤกษ์งามยามดีเนาะโอเคตัวนี้ก็ไม่ต้องเสียใจครับผมเก็บไว้แน่นอนนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันก่อนเลยนะฮะว่าตัวเวอร์ชันนี้เนี่ยเวลาเราเล่นเป็นเวอร์ชันแรกเนี่ยเราจะมีวิธีการยังไงนะฮะตัวเวอร์ชันแรกนี่ก็ไม่มีอะไรมากครับเราแค่กดสวิตช์ไป อ่าอันนี้ก็จะเป็นโหมดเวอร์ชันแรกนะฮะของตัว ซี เอส เอ็ม Bootleg ตัวนี้นะฮะเอาล่ะขั้นตอนต่อมานะฮะเราจะมาลองแปลงร่างกันนะฮะด้วยเวอร์ชัน ซี เอส เอ็ม เวอร์ชันแรกก็คือเป็นโหมดเวอร์ชันแรกนั่นเองนะฮะหรือเป็นโหมด DX ก็ว่าได้นะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาลองกดปุ่มสามปุ่มนี้ก่อนเลยเนาะโอเค อ่าและเป็นกิมมิคเล็กๆนะก็คือเขาอ่ะจะวน loop ไปไม่เหมือนกับตัว DX ที่เขาจะปนกันมั่วไปหมดเลยเวลากดเสียงเนี่ย อ่ามา Danger แล้วก็มาแบลแบลแล้วก็มาตัวเป็นเสียงบินนะฮะ งั้นเดี๋ยวเรามาลองแปลงร่างกันดูเลยนะฮะ โอเค เห็นชิน อืม เสียงแปลงร่างก็ปกติเลยเนาะ อ่านะฮะ เหมือนของเวอร์ชันแรกเดี๋ยวให้ฟังอีกทีนึงนะ อืม สั้นๆ <laughs> อ่าเขาก็อิงตามเวอร์ชันแรกแหละเนาะ โอเค เรามาลองกดปุ่มสามปุ่มนี้ดูว่ามันจะมีอะไรบ้างเนาะ ต้องกดลึกนิดนึงเวลาเมื่อกี้ผมกดเบาไป อันนี้ไม่ได้มีปัญหานะ ผมแค่กดไม่ลึกพอนะฮะ เมื่อกี้จะสังเกตได้ว่าลูกเล่นของตัว bootleg เนี่ย เมื่อกี้เรากดผมกดเนี่ย เนี่ย เนี่ย เมื่อกี้เนี่ย เห็นไหมมันจะไม่เล่นใช่ไหม เราต้องกดลึกๆเข้าไปหน่อย เออ มันถึงจะเล่นได้นะทุกคน โอเค มันก็เป็นเสียงปกติเนาะ เป็นเสียงกระทบเกราะนะฮะ โอเค ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำการ cast off กันเลยนะฮะ cast off อ่า ก็เสียงเหมือนเวอร์ชันแรกอย่างที่บอกไปเลยนะฮะ เดี๋ยวให้ฟังอีกรอบหนึ่ง อ่า ตัวเสียง put on ก็จะเหมือนเดิมกันเนาะ ไฟตรงนี้มันสวยมากเลยนะทุกคน มองจากกล้องเนี่ยมันดูแบบ เอ้ย มันดูมัวมันดูอะไร แต่ว่าถ้ามองด้วยสายตาคนน่ะ มันรู้สึกสวยทุกคน เหมือนเวอร์ชัน หนึ่งจุดห้า เลยก็ว่าได้นะ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นกล้องของผมอะเนาะ เออ อ่า กล้องอาจจะไม่สวยมากนะครับทุกคน โอเค อันนี้ก็คือ cast off นะ ที่จริงตัว ตัวของ DX น่ะเขาไม่ได้ทำระบบ clock up มาด้วย แต่ว่าตัว ซี เอส เอ็ม เนี่ยเขาจะทำมานะฮะ แต่เราไม่ได้จะเล่นลูกเล่นนี้ เพราะว่าจะไปเล่นกับ อ่า คลิปของ ซี เอส เอ็ม อีกทีนึง แต่ว่าจะไม่ได้รีวิวโหมดแรกตัวนี้นะ เพราะว่าเราได้รีวิวมาตรงนี้แล้ว โอเค อ่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำการ Rider Kick กันนะครับ อ่ะ ไม่มีเสียงอะไรเนาะ อ่า เสียง Rider Kick นะฮะ ของเวอร์ชันแรกเนี่ย เวอร์ชัน DX เนี่ย จะไม่มีเสียงลูกเตะต่อท้ายนะฮะ ไม่เหมือนกับตัวนี้ที่จะมีเสียงลูกเตะต่อท้ายนั่นเองครับ เหมือนกับ ซี เอส เอ็ม เวอร์ชันแรกของญี่ปุ่นเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองฟังดูอีกทีหนึ่ง อ่าได้ยินไหมเสียง Rider Kick มันจะเป็นเสียงดังแฟดอย่างนี้นะฮะโอเค แล้วก็มีอีกลูกเล่นหนึ่งที่ตัว bootleg นะฮะเขาแถมมานะฮะกับกิมมิคเป็นกิมมิคเล็กๆนะฮะของ Rider Kick นั่นก็คือให้เรากด หนึ่ง สอง สามเนี่ยและกดที่เลข สาม อีกทีหนึ่งมันจะมีเสียงพิเศษออกมานะฮะเดี๋ยวลองมาลองดูกัน กดที่เลขสาม อ่านี่เสียงมันจะเปลี่ยนไปนะทุกคนเดี๋ยวลอง Rider Kick กันเลย อ่าทุกคนสังเกตไหมเสียง Rider Kick มันจะยาวกว่าเดิมนะทุกคนเออสุดโคตรเท่บอกตรงอ่ะเดี๋ยวเราลองให้ฟังอีกทีนึงนะ นี่มันจะยาวกว่าเดิมนะทุกคน ก็มีลูกเล่นแค่นี้เลยสำหรับเวอร์ชั่นแรกและก็คล้ายๆกับ DX นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวลอง put on กันอีกทีหนึ่ง อ่าเสียงตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะโอเค เอาละครับผมก็จบกันไปแล้วครับกับการรีวิว DX Kabuto Sector นั่นเองนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้รีวิวเจ้าตัว DX ตัวนี้แต่เป็นอ่า ซี เอส เอ็ม Bootleg หนึ่งจุดห้า ตัวนี้ที่เป็นโหมดเวอร์ชันแรกนั่นเองนะฮะ ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยที่ไม่ได้เอาตัวนี้มารีวิวนะฮะ เพราะว่าก็ตามสภาพอะเนาะมันค่อนข้างเก่าแล้ว เลยอาจจะไม่ได้มารีวิว แต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยมันมีโหมดเวอร์ชันแรกอยู่ด้วยก็เลยผมคิดว่าเป็นงานดีและที่จะเอามารีวิวนะฮะ โอเค ก็ถ้าใครชอบนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมเนี่ย อ่าให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ฮะผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม และก็อย่าลืมนะฮะ เราคลิปนี้ครับผมตัว ซี เอส เอ็ม Bootleg หนึ่งจุดห้า มาแน่นอนครับ โอเคไม่ต้องห่วงกันนะฮะ โอเค งั้นสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดี บ๊ายบายด้วยนะครับ